โอเค ก็สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับ sansern sansern นะครับ ก็อยากจะมาอัปเดตแล้วก็ทำรีวิวนะครับ สั้นๆ เกี่ยวกับการหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับในทีวี ที่ไม่ใช่ทีวีดิจิตอลนะ เป็นทีวีที่เป็นอินเทอร์เน็ตทีวีนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยก็อยู่บ้านกันเยอะ นะครับ ฉะนั้นคือก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอยู่บ้านนานๆแล้วมันเบื่อไง มันก็ต้องหาอะไรทำถูกไหม ฉะนั้นคือผมคิดว่า ถ้าเราได้ดูทีวีเนี่ยอยู่บ้านสบายๆฆ่าเวลาให้เจ้าโรคระบาดเนี่ยนะครับ มันจบสักทีเนี่ย ผมคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่า ใช่ไหมรัฐบาลเขาก็บอกว่าช่วยอยู่บ้านช่วยชาติกันหน่อยนะครับ ฉะนั้นคือ ก็เดี๋ยวมารอดูเทคนิคง่ายๆของผมในการที่จะต่ออินเทอร์เน็ตนะครับในอินเทอร์เน็ตทีวีของเจ้าตัว Panasonic ผมใช้เจ้าตัว Panasonic รุ่น Viera นะครับ คือผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะ เคยใช้กันบ้างนะครับ น่าจะใช้กันเยอะอยู่ เผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับกับทุกคนนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าสังเกตดูเนี่ยก็คนบนถนนน้อยมากนะครับ เขาก็ส่วนมากก็อยู่แต่ในบ้านกันนะครับ ฉะนั้นพวกเราก็ต้องควรจะต้อง อยู่บ้านเหมือนกันนะครับ เพื่อหยุดเชื้อนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวไปดูกัน และก็การที่จะต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยใช้ง่ายๆ ใช้แค่เพียงเจ้า รีโมท อันเดียวเท่านั้นเองนะครับ คือผมคิดว่าอยากจะทำคลิปนี้เพราะว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ กำลัง อยากจะ ใช้เจ้าอินเทอร์เน็ตนะครับ จากเจ้าตัวอินเทอร์เน็ตทีวีตรงนี้เนี่ยนะครับทำไมกล้องไม่โฟกัสกับเนี่ยฮะ เนี่ยนะครับ ฉะนั้นคือผมคิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ฉะนั้นคือเราก็ต้องมาช่วยกัน นะครับ ฉะนั้นก็เดี๋ยวเรา ไปดูกันเลยนะ ไป โอเคครับ ตอนนี้เริ่มต้นเนี่ยนะครับ ก็เปิดทีวีก่อนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ พอเปิดทีวีปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะเป็นจอดำเพราะว่ามันเป็นตัว เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง นะครับ ฉะนั้นคือเราไม่ต้องสนใจมาก ฉะนั้นต่อมาเนี่ยเราเนี่ยกดที่เจ้าตัวเมนูนะครับ ตัวเมนูเนี่ยมันจะอยู่ข้างใต้ ของเจ้าตัวปุ่ม power on off นะครับ ของในตัวรีโมท พอเรากดปุ๊บ มันก็จะขึ้น โหมดต่างๆ ให้เราเลือก อันนี้ผมตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่คือถ้าเกิดว่าทุกคนอยากตั้งเป็นภาษาไทยก็ ทำได้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา ที่อันที่สามนะครับ ไอคอนที่สามที่เขียนว่า network นะครับ ฉะนั้นคือแล้วเราก็ไปตรงที่ตัวของ network connection นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเรา ก็กด พอกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาว่าเนี่ยคุณเนี่ยอยากจะทำการ setup แบบ Quick Setup หรือว่าเป็น Custom คือไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเลือกนี่เลือกที่ตรงเนี่ยมันจะเลือกมันมีให้เลือกระหว่างตัว Custom กับตัว Quick Setup เอา Quick Setup นะครับพอ Quick Setup เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการ test ตัวสัญญาณให้เรานะครับ ถ้าเกิดว่ามีการ Connect อยู่แล้ว ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้คือเขาก็จะ Connect สัญญาณให้เรานะครับ อันนี้คือ Connect เรียบร้อย แล้วก็ดูที่ตัวสัญญาณใช่ไหมครับ ส่วนเขาถามว่าอยากจะ Connect ไหม ถ้าเกิดว่าสมมุติมันไม่ใช่สัญญาณที่เราต้องการเนี่ย เราก็เลือกไปที่ตัว no นะครับ แล้วมันก็จะหาสัญญาณใหม่ให้เรานะครับ ฉะนั้นคือเราก็เป็นคนเลือกเลือกได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เลือกนะครับอ่ะสมมุติว่าเราเลือกก็ได้ สมมุติว่าเราจะเลือกนะครับมาที่ตรงนี้ละกันอ่ะสมมุติว่าอันเดิม เขาให้ใส่ password พอเราใส่ password เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็รอให้มัน connect นะครับ รอแป๊บหนึ่ง คือซึ่งจริงๆเนี่ยตัว Panasonic viera เนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่อสัญญาณได้ดี แล้วก็ตัวรับสัญญาณของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะรับสัญญาณได้ดีกว่าพวกทีวีแบรนด์จีนนะครับ นี่คือจากประสบการณ์จริงที่ผมใช้ ฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าแนะนำเนี่ยก็ลองดูเป็นแบรนด์ที่มันค่อนข้างดังดังมาตั้งนานหน่อยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อทีวีอีกสักเครื่องหนึ่งนะครับ อันนี้คือเขาก็ขึ้นมาว่าทีวีเนี่ย แล้วก็มัน connect กับเราเตอร์แล้วมันก็ connect กับอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นคือไม่มีปัญหาเราก็สามารถกดที่ exit ได้เรียบร้อย พอทีนี้เราจะกดอยากจะเข้าไปเล่นเน็ตละนะครับ คือเราก็สามารถกดตรงปุ่มแอปได้นะครับ พอเรากดแอปปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกละ นี่คือเป็นแอปพลิเคชันที่ผมเคยโหลดไว้นะครับ แล้วก็คราวนี้ทุกคน คราวนี้ทุกคนอยากจะเล่น อยากจะดู YouTube ก็คลิกเข้าไปดูได้นะครับ อยากจะดูหนังดูหนังดูทีวีดิจิตอลก็ดูได้ ยกเว้นถ้าเกิดใครสมัครเป็นตัว ไอ พี ที วี ของ ทรี Board Broadband เนี่ยนะครับ ก็สามารถโหลดแล้วก็ดูได้เช่นกันนะครับ เอ็ม คอท อะไรอย่างนี้ดูได้หมดนะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็เป็นรีวิวสั้นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนมีปัญหาอะไรก็ลองทักทายกันมาหรือว่าคอมเมนต์กันมาด้านล่างก็ได้นะครับ วันนี้ก็สรรเสริญสรรเสริญก็ขอลาไปก่อน ถ้าเกิดเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ อย่าลืมล้างมือแล้วก็ใส่หน้ากากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ